พบอยู่นั่นนะครับ
รถสามล้อแดงอยู่ที่นี่นะแล้วก็อยู่ปุ่นอ่ะโลกมันนี่อยู่
อ่า แล้วตีตีลักนี่อยู่ไหนอยู่ปุ่นเหรอฮะ
ครับ
อยู่ซอยเนาะ
ที่เขาเทมาฮะกระเบื้องหูอะไรครับ
อ๋อตรงนั้นมันสูงเนาะ
ครับผม มีสองสามรายนะครับ
อ๋อขโมยแถวตรงไหนใกล้ๆจุดเกิดเหตุนี่ก่อน
ครับ อ่าวันก่อนที่หอพักนี่นะหอพักนี่ครั้งหนึ่งแล้วก็แต่สองนี่ที่ลักลักอะไรอย่างเงี้ยเอ่อห้องอะไรอย่างเงี้ยอลูมิเนียมอะ
ครับ อ่า
เหล็กเส้นอลูมิเนียมอะในซอยนี่ครับครับ
ครับส่วนใหญ่นี่ประมาณกี่โมงครับที่ออกมาลักเนี่ยครับ
มันนี่ประมาณนี้ประมาณ เลยเที่ยงคืนหน่อยครับเลยเที่ยงคืน
เหนือจากคืนเนี่ยส่วนใหญ่จะออกมานี่เนาะ
ครับผม ครับผมครับ
พี่คิดว่าเป็นหมู่ไหนครับในความคิดพี่เนี่ย
น่าจะเป็น ผมไม่แน่ใจว่าเป็นอ่า ต่างด้าวกับมูหนังเป็นพวกที่ม้าใส่อยู่ครับ
อืม
ครับไม่เป็นนะประมาณนั้นครับผมคิดว่านะ
อืม ครับ
ผมผมไม่แน่ใจนะ
อันที่ปีว่าลักนี่เดือนไหนเดือนนี้กับเดือนที่แล้ว
ใกล้ๆกันเลยครับอันนี้ก่อน อันนี้แบบกี่วันนี่เองอันนี้ตะวันเนี่ยครับ ครับ
อ๋อ โอเค
ครับผม
แล้วตอนตีลักนี่กี่คนนะที่เขาคนว่ากันครับ
สองคนสองคนนะครับ
อ่า
เออแต่พอเพลงนี่กี่คนหัวหน้า
อืม
พลอยเนี่ยหอพักพลอยนี่กี่คนแต่ว่านี่สองคนเนี่ยเห็นในในวงจรปิดผมเนี่ยสองคนนะครับ
ครับ
แล้วก็นี่ของน้องเบาในซอยนี่อลูมิเนียมมีสองคนนะครับ อันนี้ใช่มอเตอร์ไซค์
ได้อันนั้นได้อย่างไรครับอลูมิเนียมได้ได้อย่างไรครับ
เป็นเล็กเส้นนะครับ
อ๋อเลเซน
ฮะเล็กเส้นเป็นทำอลูมิเนียมทำอย่างไรครับ
โดนลักกี่โมงครับพี่ฮันครับ
อ่า
ประมาณ
ในประมาณประมาณใกล้เคียงนะในประมาณใกล้เคียง
ใกล้เคียงนะคือใกล้แจ้งไงนะครับเนาะ
อ่าครับเที่ยวสุดที่ไหนเด็ก
อืม
แต่ว่าโรจ้าก็หลวงไหม
ใช้ไม้ยังไงนะ
ปกติก็จะเอาไม้พาดอย่างเงี้ยครับสองอันนี้ปุ๊บ อย่างนี้ครับ แล้วก็ขับขึ้นอย่างนี้เลยใช่ครับ วันนั้นเป็นวันที่ก่อนสามสิบเนาะเป็นวันที่ยี่สิบเก้าพวกผมไปทำงานมาไปทำโอมาเสร็จปุ๊บทีนี้ก็ไปกินข้าว ไปทำโอประมาณถึงประมาณสามสี่ทุ่มเนี่ยครับแล้วก็ไปกินข้าวไปกินอะไรแล้วก็ กลับเข้ามาพอดีวันนั้นมีผมคนเดียว ปกติก็เนี่ยครับมันจะมีไม้อยู่ตรงนี้แล้วพวกผมพวกผมก็จะเอารถขึ้นไปแต่นี้มันดึกแล้วผมก็ง่วงมากแล้วผมก็ เลยไม่ได้ เอาขึ้นผมก็ไปอาบน้ำแล้วก็เข้านอนตามปกติเลยครับพอตื่นเช้าเก้าโมงมาผมก็มาเปิดร้านแล้วก็ ปรากฏว่าหารถไม่เจอครับ นะครับคันนี้เป็นของผมครับมีคันเดียวครับ
เป็นคันเดียวที่ที่ใช้ไปยังไง
ใช่ครับอ่า อันนี้ผมเอามาจากเชียงใหม่เนาะแล้วเราผมทำงานเชียงใหม่แล้วผมก็ มาทำงานที่นี่แล้วผมก็เลยเอามาด้วยครับใช่มีคันนี้ครับ
คันเดียวที่ใช้ทำงานทุกวันนี้เนาะ
ใช่ครับผม
อันนี้หาด้วยน้ำพักน้ำแรงไหมครับคันนี้ครับ
ใช่ครับตั้งแต่ผมยังไม่สามารถเป็นชื่อผมได้นะตั้งแต่สิบเจ็ดผมก็ให้ลุงผมมาเป็นชื่อให้แล้วผมก็ผ่อนมาสองปีจนจบนะครับ
อ๋อผ่อนด้วยการทำงานนี่นะครับ
ใช่ครับผม
ผ่อนทั้งหมดเท่าไหร่ครับคันนี้ฮะ
คันนี้จำคร่าวๆผ่อนจบก็ประมาณหกหมื่นกว่าครับ ที่จำได้นะครับ
โอเค